ครับวันวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่ทางสถานประกอบการทูเดอภูเก็ตนะเข้าเข้ามาในเรื่องของการต้องการกำลังคนทางด้านอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอุตสาหกรรมโรงแรม หรือที่ถ้าภาพรวมคืออุตสาหกรรมบริการ วันนี้เองครับในชั่วโมงแรกเนี่ยมีสถานประกอบการมาสองแล้ว แล้วเป็นแบบนี้เกือบทุกวัน ซึ่งบอกให้รู้ว่าสัญญาณที่จะเกิดขึ้นณวันนี้กับอนาคตก็คือกำลังคนด้านอุตสาหกรรมบริการต่างๆนี่ขาดอย่างหนักในจังหวัดภูเก็ต เพราะว่าการท่องเที่ยวกลับมาณช่วงโควิดเนี่ยพนักงานส่วนหนึ่งกลับบ้านเกิดนะแต่ณวันนี้นักท่องเที่ยวกลับมาเต็มเหมือนเดิมเนี่ยไม่มีบุคลากรที่เพียงพอ เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาก็ลงพื้นที่กับท่านเลขารัฐมนตรีนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงแรมทวินปาล์มนะครับแล้วก็อันดาราขาดหมดเลยฮะทวินปาล์มเนี่ยเด็กฝึกงานของเราไปได้ สี่สิบหก คน ต้องการ หนึ่งร้อย คนตอนนี้ต้องการ หนึ่งร้อย คน และเป็นแบบนี้หมดเกือบทุกสถานประกอบการก็ในกองอาชีวะเองนะครับอาชีวศึกษาภูเก็ตไม่ได้นิ่งนอนใจฮะกำลังดีลกับสถานประกอบการว่าจะทำยังไง เช่นการตามฝึกระยะสั้นที่จะแก้ปัญหาในช่วงนี้ก่อน ซึ่งก็ดีลกับต่างจังหวัดโดยผู้ว่าณรงค์วุ่นซิ้วที่จะพัฒนากำลังคนระยะสั้นขึ้นมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสปาหรือด้านโรงแรม ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเตรียมกันอย่างอย่างอย่างรวดเร็วที่สุดครับ ก็ต้องแจ้งให้กับทางสถานประกอบการ และก็ผู้เกี่ยวข้องทราบว่าทางอาชีวศึกษาภูเก็ตหน้าที่หลักในการผลิตกำลังคนทางด้านอุตสาหกรรมบริการ โดยตอบโจทย์พื้นที่ภูเก็ตเองไม่ได้นิ่งนอนใจ ตอนนี้กำลังจะทำหลักสูตรสั้นๆขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาระยะสั้นก่อน และก็ระยะกลาง และก็ระยะยาว ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำ แล้วก็กลางน้ำ
ผมศิโรจน์ครับเอ่อเจ้าของโรงแรมตูเดอะภูเก็ตนะ เป็นโรงแรมเชิงแนวกีฬา ตอนนี้มีนักกีฬาเอ่อจากจากต่างประเทศมาพักเยอะตอนนี้จะมีแข่งลากูน่าไตรกีฬามีแข่งสปาร์ตันนี่เดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่
ครับ ครับ
เนี่ยก็จะมีแข่งการระดับโลก ชิงแชมป์โลกด้วยนะครับ
ครับ
ก็ตอนเนี้ยเราเป็นผู้ประกอบการแต่ว่าตอนเนี้ยผู้ประกอบการการท่องเที่ยวเนี่ยขาดบุคลากรทางโรงแรมทางเกี่ยวกับโรงแรมเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
ครับ ครับ
เป็นปัญหาหลักนะฮะแต่เอาอย่างผมเนี่ยพอขาดคนเนี่ยคิดถึงอาชีวะก่อนเพื่อนเลย
ครับขอบคุณครับ
เพราะว่าเพราะว่าอาชีวะเนี่ยเป็นแหล่งที่บุคลากรค่อนข้างมีคุณภาพนะฮะเคยเคยมีนักศึกษาฝึกงานมาประทับใจ ลูกค้าประทับใจแต่เนี่ยเลยอยากว่าให้อาชีวะเนี่ยผลิตผลิตบุคลากรบุคลากรที่มีคุณภาพมาเยอะๆนะฮะเพราะตอนนี้ขาดขาดมาก การเกิดการซื้อตัวการดึงตัวของพนักงานเยอะการ turnover ของพนักงานเยอะนะฮะผมมองว่าการที่อาชีวะเนี่ยเป็นศูนย์บ่มเพาะ บุคลากรด้านการท่องเที่ยวเนี่ยผมว่า เอ่อเป็นสถาบันที่มีคุณภาพนะครับเวลาผมนึกถึงนึกถึงอาชีวะก่อนเพื่อนนะครับเพราะว่าประทับใจลูกค้าก็ประทับใจการ feedback กลับมาของลูกค้าว่าเฮ้ยพนักงานดูแลดีมากเลยดูแลดีมากเนี่ยเกิดจากเด็กนักศึกษาอาชีวะทั้งนั้น
ครับ ที่มีอะไรเพิ่มเติมเชิญได้เลยครับ
ครับผม อมรรัตน์ประดิษฐ์ครับผู้จัดการโรงแรมทัวร์เดอะภูเก็ตนะครับผมอยู่ในสายงานของวงการโรงแรมเนี่ยฮะมา คลุกคลีก็เกินสี่สิบปีแล้วนะฮะก็ไต่เต้าตั้งแต่เป็นเด็กเสิร์ฟนะฮะ
ครับ
นะแล้วก็หลายๆที่ที่ผมไป ทำงานอยู่นะฮะก็ มีนักศึกษาฝึกงานจากหลายสถาบันนะฮะที่ที่ที่ไปร่วมฝึกงานกับกับผมนะฮะแต่อีกจุดหนึ่งที่ สร้างความประทับใจ แล้วก็สร้างความสบายใจให้กับผมในฐานะเป็นผู้บริหารที่โรงแรมนั้นๆนะฮะ ก็คือวิทยาลัยอาชีวะภูเก็ตนะครับ ต้องยอมรับว่าน้องๆ ทุกคนเนี่ย ได้รับการฝึกฝนในเรื่องของ basic ต่างๆแล้วก็ไปร่วมงานกับเราเนี่ยแล้วทำงานตรงนั้นนะฮะ เกิดความสำเร็จผลเป็นอย่างดีและที่สำคัญก็คือตอบโจทย์ ตอบโจทย์ของ อ่าแรงงานณปัจจุบันนี้ หลังจากที่เราเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า กับ
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ย วิกฤตแรงงานเนี่ย หนักเอาเอาการใช้ได้เลยครับว่าเราไม่หาคนที่มาทดแทนเนี่ย
อืมครับ
ที่ให้ ผู้ประกอบการการท่องเที่ยวเนี่ยฮะที่รองรับกับลูกค้าเนี่ยมันมันมันยากมาก
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ที่เราเกิดความสบายใจและก็ภาคภูมิใจในฐานะเป็นผู้บริหารของโรงแรมนะฮะก็คือวิทยาลัยอาชีวะเนี่ยฮะ ส่วนที่ผมทำเนี่ยฮะก็คือเรารองรับลูกค้า ชาวต่างชาติ คนไทย แล้วกลุ่มงานเลี้ยงสัมมนาทั้งหมดนะครับ ซึ่ง น้องๆที่ไปฝึกงานในแขนงต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ front office ก็คือพนักงานต้อนรับส่วนหน้านะครับพนักงานเสิร์ฟที่อยู่ในส่วนของห้องอาหารหรือจัดเลี้ยง แม่บ้านนะครับแล้วก็ในส่วนของ cooker นะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย ต้องยอมรับจริงๆครับประสิทธิภาพเนี่ยเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่ผมเช็คทุกๆที่ที่ เช็คเป็น percentage ออกมานะก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับน้องๆที่ไปฝึกงานครับปรากฏไม่ตกงานครับ
อืม
ได้ทำงานประกอบอาชีพ ในอนาคตแล้วก็สร้างรายได้ให้กับตัวเองและครอบครัวนี่คือเป็นสิ่งหนึ่งนะครับนะฮะ นะครับวันนี้ก็ต้อง
ผมก็เสริม
จริงๆแล้วก็
เดี๋ยวผม
ขอขอบคุณทางท่านผู้อำนวยการนะฮะที่ให้โอกาสเรามา แลกเปลี่ยน
ครับ
ความคิดเห็นก็ก็ฝากว่าถ้าเป็นไปได้หลักสูตรต่างๆเนี่ยถ้าเริ่มในที่ประกอบการได้เลยยิ่งดีเลยครับผม
ครับ โอเคขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวผมก็เสริมว่าผมก็จบจากสายอาชีวะ
ต่อเลย ครับ
ก็เป็นเด็กฝึกงานมาก่อน
ครับ
วันนี้ผมก็เป็น owner เป็นเจ้าของธุรกิจ จริงๆก็ ได้บ่มเพาะมาจากอาชีวะทำให้เรา
ครับ
อาชีวะเป็นอะไรที่สอนให้เราอดทน
ครับ
สอนให้เรามีความมุ่งมั่น แล้วไม่ท้อว่าเราจะด้อยโอกาสยังไงใช่ไหมถ้าเรามีความมุ่งมั่นเราก็ประสบผลสำเร็จได้นะฮะผมเองผมพูดไม่อายเลยผมก็
อืม ครับ
จบมาจากอาชีวะ
ครับ
นะครับก็วันนี้ได้วันนี้ก็คือก็ขอบคุณอ๋อก็อยากให้น้องๆทุกคนน่ะ
ครับ
ได้ได้ได้มีความมุ่งมั่นเหมือนกับผม
ครับ
วันหนึ่งคุณไม่ใช่ว่าคุณจะเป็นคุณจะเป็นเอ่อพนักงานตลอดไปคุณอาจจะเป็น
ใช่
owner คุณอาจเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้นะครับครับผมก็ก็ขอบคุณอาชีวะนะครับโอ้
โอเค
ได้
ครับผม
ขอบคุณ
ทั้งความรู้
ครับสวัสดีครับ
ครับ